โอเคนะครับเราก็มาอยู่กับวันอาทิตย์กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นเกม PC ที่เป็นแนวซอมบี้แล้วก็เป็นเกมฟรีที่เอามาให้ผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับใครที่ชื่นชอบเกมฟรีอยู่แล้วเนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมเกมที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมต่อมานะครับที่อยู่ในธีมซอมบี้แล้วก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Unturned นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงซอมบี้ที่จะอยู่ในภาพกราฟิกออกแนว polygon ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดต่างๆแล้วก็ด่านต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับจะมีทั้งหมด PVP หรือว่าเล่นคนเดียวอย่าง PVE ก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยตัวเกมก็จะมีภารกิจให้เราได้ไปทำกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เบื่อสำหรับการเล่นแบบยิงซอมบี้ไปเรื่อยนะครับอยากมีภารกิจร่วมด้วยเนี่ยก็มีให้เราได้ไปทำแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวของ mod ต่างๆที่เรานี่ยังสามารถนำมาสู่ในเกมได้ด้วยนะครับแล้วก็ map ภายในเกมค่อนข้างที่ใหญ่มันจะมีแบบ5ภูมิภาคให้เราได้ไปเล่นกันเลยนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็ไม่กินสเปคของเครื่องด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนว MMORPG แล้วก็ผสมแนวเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Stay Out นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยลงไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นำเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับผู้เล่นก็ได้แล้วก็ตัวเกมหลักๆตัวเกมก็คือการฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรแล้วก็ไปสู้กับพวกปีศาจต่างๆแล้วก็ผู้คนที่จะมาคอยจัดการเราภายในเซิร์ฟนั้นๆตัวเกมนะครับจะอารมณ์คล้ายตัวของ DayZ นะครับก็คือลงไปฟาร์มของแล้วก็ลงไปยิงกันกับผู้เล่นเอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีปีศาจหรือว่ามี monster ที่เราได้จัดการกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ละตัวก็จะมีความโหดที่แตกต่างกันไปด้วยตัวเกมนะครับก็จะมีอาวุธปืนที่เราเนี่ยยังสามารถปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยแม้กระทั่งการปรับแต่ง silencer ปรับแต่งลำกล้องนะครับรวมไปถึงปรับแต่งพันท้ายปรับแต่งแม็กต่างๆก็คือปรับแต่งได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับความสเปคต่ำๆก็สามารถเล่นเกมนี้กันได้นะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวซอมบี้ที่ต้องบอกว่าเป็นเกมฟรีแล้วก็มีความเล่นยาก ระดับหนึ่งนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า No More Room in Hell นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมเอาชีวิตรอดคล้ายตัวของ Left 4 Dead เลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องหนีออกจากพื้นที่ที่เขากำหนดให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่จะไม่มีหลอดเลือดให้ดู จะไม่มีกระสุนให้ดูด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างยากในการเล่นมากๆ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการเก็บทรัพยากรต่างๆนะเพื่อเอาชีวิตรอดผ่านด่านไปเรื่อยๆ ตัวเกมก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกเล่นอยู่ 2 โหมดนะครับก็คือจะมีโหมดที่เป็นโหมดปกป้องฐาน และก็โหมดเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ ก็มีสามารถเล่นกับผู้เล่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลิน แล้วก็มีความยากในตัวอยู่แล้วภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนั่นเองนะ เกมแนวเล่นกับเพื่อนที่เป็นเกมแนวผีที่เป็นแนวซอมบี้กันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Counter Strike Nexon Studio นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ล้วนๆเลยก็คือซอมบี้จะปล่อยมาให้เราได้ฆ่ากัน แต่ว่าหลักๆซอมบี้ที่เรายิงเนี่ยมันจะเป็นตัวของตัวละครคนที่เราเล่นด้วยกันนะเพราะว่าบางทีมันจะสุ่มให้เราเกิดเป็นซอมบี้แล้วก็ไปกัดเพื่อนเพื่อนก็เป็นซอมบี้เหมือนกันแล้วก็มาไล่ฆ่าผู้เล่นด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวของ skin ปืนต่างให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแต่ละ skin ก็จะมีความโกงที่แตกต่างไปด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพมอง FPS แล้วก็ธีมมันจะอยู่ใน Counter Strike เกือบทั้งหมดเลย ก็สำหรับใครที่ต้องจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นฟรีด้วยนะครับเนาะเกมที่มีชื่อว่า Dead Frontier 2 นั่นเองนะครับสำหรับตัว Dead Frontier 2 เนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนวซอมบี้แล้วก็บวกผสมแนว MMORPG เข้าไปด้วยเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยวิ่งไปใน map เล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในการเล่นใน map เนี่ยมันก็จะไปเจอผู้เล่นที่อยู่ใน map อยู่แล้ว หรือว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนมาเล่นก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นหาทรัพยากรจากซอมบี้ซะส่วนใหญ่นะครับในการฆ่าซอมบี้เสร็จนะครับเราก็สามารถค้นหาทรัพยากรต่างๆ เพื่อจะนำมาใช้เป็นอาวุธของเราก็ได้นะครับภาพกราฟิกในเกมมันจะคล้ายๆตัวของ Resident Evil เลยนะมันจะมืดๆหน่อยนะครับก็คือมันจะมีไฟฉายดวงเดียวเท่านั้นก็พอนะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีกราฟิกดีน่าเล่นเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวยิงซอมบี้แล้วก็เป็นเกมที่กราฟิกระดับเทพนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Stillness นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ที่มีผู้พัฒนาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดี แต่ว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่มีด่านที่เยอะนะครับก็จะมีแค่ 2-3 ด่านที่ให้เราได้ไปลองเล่นกัน เพราะว่าตัวเกมก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะกราฟิกภายในเกมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่สวยนะครับคอมสเปคต่ำๆอาจจะ lag ได้การยิงซอมบี้ต่างๆ มันจะไม่มีอะไรมากก็คือยิงจนกว่าจะหมดในด่าน ก็ถือว่าเป็นการชนะไป มีการแต่งตัวละคร มีการเลือกชุดตัวละครแล้วก็จะมีโหมดเสริมที่เขาเพิ่มเข้ามาให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับอ่ะนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวซอมบี้ที่ไม่กินสเปคกันบ้างแล้วก็เป็นแนวบล็อกบล็อกกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Zombie Block 2 นั่นเองนะครับเป็นเกมภาคต่อแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแบบ Open World เล่นตาม map เล่นผจญภัยเอาชีวิตรอดแล้วก็เก็บทรัพยากรเพื่อมาสู้กับซอมบี้ตัวเกมก็ยังสามารถเล่น multiplayer เล่นกับเพื่อนได้ด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถสู้กับบอสได้ด้วยนะครับเพราะว่าบอสภายในตัวเกมจะมีให้เราได้ไปจัดการกันด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมในตำนานแล้วก็น่าจะยังมีคนเล่นอยู่แล้วก็เป็นเกมฟรีนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Infestation The New Z หรือว่าเรารู้จักกันดีในนามเกม WarZ ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่อยู่บนโลกที่ล่มสลายจากเชื้อไวรัสซอมบี้นะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การต่อสู้กันเพียงอย่างเดียวนะมันสามารถไปเล่นกับเพื่อนยิงกันเป็นแบบ 5v5 เป็นแบบ Battle Royale จะไปเล่นโหมดดั้งเดิมแนว Survival ยิงซอมบี้ loot ของก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นในโหมดไหน แต่ว่าตัวเกมหลักๆ ก็คือเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นั่นแหละนะครับแล้วก็ในการตายนะครับของจะตกแล้วเราเนี่ยสามารถไปเก็บของคนตายได้ด้วยเหมือนกัน เอามาเป็นของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็นำไปขายได้ด้วยเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ต้องบอกเลยว่าตัวของ PC หรือว่าคอมสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้นะครับเป็นเกมที่เล่นได้ทุกเครื่องเลยก็ว่าได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วนะเกมแนว roguelike RPG กันบ้างแล้วก็เป็นแนวซอมบี้กันบ้างเนี่ยสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Project Zero นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว roguelike RPG นะครับที่เราเนี่ยจะได้สู้กับซอมบี้ที่ว่าจะโหดเลยเพราะว่ายิ่งเล่นไปนานๆเวลเยอะๆซอมบี้เนี่ยก็จะออกมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินมากๆเพราะว่าอาวุธปืนภายในตัวเกมเนี่ยมีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ในการเล่นในแต่ละด่านนั้นมันก็จะมี skill เพิ่มเติมมาให้เราใช้อยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันจะได้พัฒนาในการต่อยอดในการเล่นครั้งต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว polygon นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้เนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวยิงผีดิบหรือว่าแนวยิงซอมบี้อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า SAS Zombie Assault Pro นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้แล้วเราเนี่ยจะต้องผ่านด่านนั้นๆไปให้ได้ตัวเกมยังสามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยมากถึง 4 คนเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัวเกมจะเป็นภาพมองมุมสูง แล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะ แล้วก็แต่ละอาวุธเราก็สามารถอัปเกรดให้มันแข็งแกร่งเพิ่มตามได้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความมันอยู่ในตัวแล้วก็มีความสะใจมากๆเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะก็เป็นบ้างสำหรับ 10 เกมแนวซอมบี้แล้วก็เป็นเกมฟรีนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบขอสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม